กำสาย กำมันสายพี่เพิ่งเคยมาหนีจากบ้านนามาหานะน้องจ๊ะอย่าน้องงอแงหลบอยู่ห้องแอร์ก็แย่สิน้องจ๊ะ ร้อนอย่างนี้น้องถ้าก็มีพี่มีวิธีนะน้องจ๊ะลองแบบว่าพี่ดีไหมน้องจ๊ะ คุณละสาน้ำได้มันร้อนอย่างนี้ ถ้าเป็นบ้านพี่ก็คงต้องสาดน้ำเด้บอกแป้งสักทีก่อนที่น้องจะต้อง เด้สงกรานต์ สวยๆทุกปีถ้าเป็นบ้านพี่ก็คงต้องสาดน้ำเด้คงโดนสาดน้ำเด้ อยากจะขอโชว์ เว้ยอยากจะขอโชว์ช่วยพาหลวงพ่อโตของเป็นโล เฮ้จริงๆก็รู้ เฮ้กำลังขอโวสาบานใส่ต้นโพงานใหญ่โตเฮ้ตักบาตรเทโวเฮ้น้องสุพรรณไม่ใช่อย่างนั้นต้องไปเฮ้ เฮ้ เฮ้ก็กำสาย กำสาย กำสายกำสายพวกกำสายจบแล้ว